แมรี่เคยสอนไว้ในสำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดผมกับแมรี่ทำอันนี้ขึ้นมา แล้วไม่ได้เอ่ออันนี้เนี่ยคนเปลี่ยนชีวิตเยอะมากนะคนหยุดการหย่าร้างเนี่ยเยอะมากจากคอร์สนี้
อืม อืม อืม
นี่เป็นคอร์สที่ผมทำตั้งนานแล้วแบบผมกับแมรี่ทำแบบเอารวบรวมเนี่ยสี่สิบเจ็ดข้อ ที่เป็นกฎอมตะนะไม่ใช่ของเอ่อต้องต้องวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งนะแต่เป็นกฎอมตะของชีวิตคู่
อืม
ที่คนจะทำให้คนรักกันมากขึ้นถึงแม้ว่าแต่งงานแล้วนะไม่ใช่แบบว่าเอองานจบแล้วเว้ยกูแต่งงานแล้วก็คือ <laughs> พีคพีคจบตรงวันแต่งงาน
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ คนคนเข้าใจผิดเยอะมากนะจริงๆแล้วเนี่ยงานเหมือนว่าถ้าถ้าการความสัมพันธ์ไม่มีการ
อืม
เอ่ออะไรอ่ะ คนทั่วไปจะรู้คนที่แต่งงานมาจะรู้ว่าถ้าแต่งงานมาเกินสามสี่ปีห้าปีเขาจะรู้ว่า มีอารมณ์แบบว่าไม่มีอารมณ์โรแมนติกกันแล้วไม่ไม่รักกันแล้วเบื่อแล้วอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบรูเมทอะไรเงี้ยใช่ไหม อย่างแรกคือที่แมรี่พูดบ่อยก็คืออย่าเอาเรื่องในครอบครัวไปเล่าให้คนอื่นฟัง
อืม
เข้าใจป่ะอย่า
เรื่องนี้สำคัญมาก
ใช่อย่าเอาเรื่องในครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ไปยิ่งไปเล่าให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไม่ควร <laughs> ผมเห็นบางคนแล้ว เขาไปเล่าทำไมอ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์และยิ่งคนเป็นคนดังนะ มันยิ่งมีความกดดันรู้ป่ะ
อืมฮึ
มันจะมีมันมันจะมีความ มันนอกจากว่าคือถ้าเกิดไม่เก็บไว้สองคนแล้วแก้กันเอง มันจะดีกว่าเยอะเลย
อืมฮึ
พอมีคนที่สามสี่ห้าแล้วก็มีทั้งประชาชนมาเสือกด้วยเขามาเผือก <laughs> พ่อแม่บางทีก็ยุ่งด้วยนะบางทีก็ไม่รู้เรื่องหมดอ่ะพ่อแม่ก็มาใส่เขาก็ฟังความข้างเดียวเขาฆ่าลูกเขาไงเข้าใจเขาก็ฟังความข้างเดียวไม่บางทีก็คุยคุยกันสองคนพอแล้วนะครับแล้วก็เอาเอากฎเนี่ยกฎที่มันเป็นหลักสัจธรรมคุณอย่าคิดนะว่าข้อสำคัญคือคนคนชอบพลาดไงว่า
ยากมาก ใช่ อือฮึ
เออนี่เป็นเหตุผลที่ผมสนใจสัจธรรมมากกว่า บางทีเนี่ยเขาไปฟังคนที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วบางทีผู้ใหญ่เองก็เฟลมาด้วยนะ บางที
เราเราผู้ใหญ่บางทีเขาก็ไม่มีข้อมูลครบเขาไม่รู้สถานการณ์
ใช่
จริง
อืมอืม
เอ่อเขาก็ให้ให้ไอเดียได้ให้คำแนะนำได้แต่ว่าเขาไม่เห็นสถานการณ์หมด
อืม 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 อืมอืม
เขาอาจจะหวังดี
อืม
แต่จริงๆคนที่ต้องคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ตัดสินใจกันเองคือสองคนที่อยู่ในความสัมพันธ์
อืม อืม
คนอื่นเขาไม่มีข้อมูล
เอาปกขึ้น
<laughs> คนอื่นเขาไม่รู้
อืม
คือสองคนจะต้องคุยให้รู้เรื่อง
ใช่ใช่
แล้วเวลาทะเลาะกันจริงๆมัน มันก็ยังไงก็ต้องมีเรื่องที่แบบไม่เห็นด้วยกันเป็นบางครั้ง
อืมอืม
อันนั้นเป็นเรื่องธรรม เรื่องแบบธรรมชาติเรื่องธรรมดามากมันไม่ใช่ว่าสองคนจะจะเห็นด้วยกันตลอดเวลาไม่มี
อืมอืม
แต่สิ่งที่ต้องจำไว้เวลาเวลาแบบไม่เห็นด้วยกัน คือหนึ่ง ต้อง ต้อง จำไว้ตลอดว่าเราเลือกคนนี้
อืม
<laughs> เข้าใจไหม ต้องนึกต้องเก็บไว้ในในความคิดตลอดว่านี่เป็นคนที่เราเลือกเอง เราเลือกที่จะอยู่กับคนนี้มา เราถ้าเราจำสิ่งนั้นเราจะเราจะเก็บข้อที่สำคัญที่สุดคือคือคนนี้เป็นเขาอยู่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร he's on my team
อืม
เราเป็น teammate เราเป็นทีมเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วเวลาไม่เห็นด้วยกันมันมันมันง่ายที่จะคิดว่าเออฉันกับเธอก็ต้องแบบต้องมีต้องมีใครชนะสักคน
อืมอืม
แต่อันนั้นเวลาเวลาในในเล่นกีฬาใช่ไหมถ้าทีมก็ทะเลาะกันเองคือแพ้แน่
อืม
ใช่ไหมถ้าเขาแบบหาวิธีที่จะคุยรู้เรื่องไม่ได้
อืม
คือแพ้แน่เพราะฉะนั้นต้องต้องจำไว้ว่าโอเคเราเป็นทีมเดียวกัน
เนี่ยผมแนะนำเลยทุกทุกคู่ที่เพิ่งเริ่มแต่งงานเรียนคอร์สนี้เป็นมินิคอร์สคอร์สนี้แค่เอ่อสี่พันเก้าร้อยบาทโคตรถูกอ่ะ
Save ชีวิตคู่เลย
เออกับชีวิตแต่งงานคนเรื่องนี้ส่วนใหญ่คนไม่รู้เรื่องนะ
ใช่
สี่สิบเจ็ดข้อที่อย่างแรกมีอันหนึ่งนะที่แบบว่าข้อนี้ตอนแรกคุณฟังแล้วจะช็อกแต่มันจะต้องเป็นกฎของคุณก็คือว่าเวลาแต่งงานแล้วเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยสำคัญที่สุด
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่ง
เหนือกว่าพ่อแม่
เดี๋ยวกับลูก
เหนือกว่าลูกนะอย่าลืม
นะ
<laughs> เหนือกว่าลูกคู่สำคัญกว่า
อืม คือไม่ได้ว่าเรานักเราน้อยลงนะ
ไม่ไม่
แต่ว่าเวลาตัดสินใจอะไรอ่ะเนี่ยข้อนี้ผู้หญิงไทยเจอเยอะมาก
อือหือ
คุณเก็ตป่ะเวลาแต่งงานเนี่ยคู่อามารีอธิบายดีกว่า
ใช่เวลาเวลาแต่งงานคือเราเลือกคนนี้คนนี้จะเป็นคนที่เราจะใช้เวลากับเขามากที่สุดในชีวิตต่อต่อจากนี้ไปไม่ค่อยได้ใช้เวลากับพ่อแม่น้อยลงตลอดลูกก็มีแค่ช่วงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องไป
อืม อืม ใช้ชีวิตของเขา
ใช้ชีวิตของเขาเองมีมีครอบครัวของเขาเอง
อืม แล้วเขาไม่ได้เป็นสมบัติของคุณด้วยนี่คือข้อสำคัญคนส่วนใหญ่ชอบเอาลูกเป็นสมบัติของคุณ
ใช่ ใช่เขาเป็นเขาเป็นคนของเขาเขาเป็นตัวของเขาที่มีสิทธิ์การเลือกสิทธิ์ที่จะดำรงชีวิตตามตามอำเภอใจของตัวเองใช่ไหม
ใช่ อืม
แต่คู่ที่เราเลือกเราจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ <laughs> ตลอดไปทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นคนนี้แหละต้องเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วไม่ได้หมายความว่าคนอื่นแบบเอ่อไม่มีค่าไม่สำคัญไม่ใช่แต่ว่าเวลาตัดสินใจเวลาเรียงความเอ่อเวลาหรือว่าการตัดสินใจเรื่องเรื่องใหญ่ในชีวิต
อืมอืม อืม
ต้องนึกถึงคู่ก่อน
ใช่
สำคัญมากหลายคนเขาจะคิดว่าอ๋อแต่แต่ถ้าเราไม่แบบเชื่อพ่อแม่หรือทำตามที่พ่อแม่เราเราเราจะเป็นลูกไม่กตัญญูหรือเขาจะหลายคนจะแบบติดตรงนี้เขาจะคิดว่าพ่อแม่ต้องมาก่อน
ใช่ อืม
แต่จริงๆนะพ่อแม่เขาก็ต้องดำรงชีวิตของเขาเองด้วย
ใช่
<laughs> ใช่ไหมแล้วเรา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 เคารพเขาได้แต่ว่า
ไม่
คู่ในชีวิต เป็นคนที่ต้องมาก่อนเพราะจะต้องใช้เวลากับเขาไปตลอด
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแบบว่าคือต้องบริหารความสัมพันธ์
อืม
ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะ ไม่ใช่แค่ว่าคงอยู่ด้วยกันได้นะแบบรักกันมากขึ้นด้วย
อือฮึ
นี่คือความสัมพันธ์นี่คือจุดประสงค์ของของของหนังสือเสียงหรือมินิคอร์สอันนี้นะ ก็คือ เรารักกันมากขึ้นด้วย
อือฮึ
เรา อยู่เนี่ยผมกับแมรี่อยู่มายี่สิบสามปีแล้วเนี่ย
อือฮึ
ยี่สิบสามปีแล้ว ก็เป็นอะไร
โรแมนติกเหมือน
ใช่ยัง
จีบกันเลย
ใช่เลยหน้าหน้าหน้ายังเด็กๆนะยังแบบว่าแล้วก็ยังใช้ชีวิตอยู่กันแบบมีความสุขนะครับก็นี่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ได้สัมผัส ความรักที่ความรักที่แบบว่า ดีมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วคุณใช้กันอย่างนี้เกิดได้ทุกคนอันนี้นะถ้าซื้ออันเดียวนะครับก็ สี่พันเก้าร้อย บาทก็ถูก
คุ้มมาก
สำหรับสาม สามชั่วโมงอันนี้นะครับ
เซฟชีวิต
เรียนเรียนออนไลน์นะเป็นมินิคอร์สอันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เป็นอะไรดีมากเลยคือชนะใจ
อืมอันนี้ ใช้ได้ในทุกด้านของชีวิต
ใช่ นะครับเป็นหนึ่งหนึ่งในส่วนหนึ่งหลักปรัชญาที่เราสอนมาก็คือมาจากหนังสือของเดลคาร์เนกี้เดลคาร์เนกี้ที่ วิธีชนะมิตรและจูงใจคนนะครับ How to Win Friends and uh, Influence People
อือฮึ
หนังหนังสือเล่มนี้นี่เป็นคลาสสิกนะแล้วผมเอามากับแมรี่มาสอนในแบบที่ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆนะครับสำหรับสองอันนี้เนี่ยเป็นเซตเซตสำหรับอะไรนะ เซตสำเร็จ perfect ใช่ไหมอันนี้ความสัมพันธ์
Perfect Love
perfect love อันนี้เซต perfect love นะครับเอ่อสองอันนะครับอันอันนี้คืออันนี้เท่าไหร่อันนี้ อันนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย เช่นกันนะครับสองอันรวมกัน หกพันเก้าร้อย โอ้ราคาดีมากอันนั้นก็คือหนึ่งเซตเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้ก่อน เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งนั้นนะครับเรื่องที่ที่แมรี่เอ่อผมกับผมสอนมาแต่คนส่วนใหญ่ยังจำไม่ได้เลยเออคือไม่เคยได้สัมผัสเนี่ยผมต้องเอามา re re เอ่อ re
Refresh
reintroduce re เพราะคือเนื้อเนื้อหามันไม่เนื้อหามันเป็นอมตะอยู่แล้วนะครับเพราะเนื้อหนังสือที่ผมเอามาสอนก็เป็นอมตะ
อือฮึ ใช่ ไม่ตามกระแส
ใช่มันมันไม่เปลี่ยนตามมัน จำไว้เลยคุณจะต้องมีหลักยึดที่มันมั่นคงอ่ะไม่งั้นคุณจะเป๋ตามความเห็นผู้คน
อือฮึ
ความเห็นผู้คนนี่มันเปลี่ยนตลอดมันบางทีมันเปลี่ยนตามอารมณ์เขาเปลี่ยนตามวาระของเขาตามผลประโยชน์ของเขาตามอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่เมื่อไหร่ที่มีคุณมีหลักยึดมันคือ เหมือนทิศเหนือทิศรู้ว่าอยู่ทิศเหนืออยู่ไหนอ่ะเข้าใจป่ะบางทีบางคนตัดสินใจไม่ได้
อือฮึ
มันมีเข็มทิศ
ใช่แล้วตอนเด็กๆเนี่ยผมบอกผมเน้นอันนั้นมากกว่าเพราะอะไรวะ มันรู้สึกมั่นใจในตัวเอง
อืม
เวลาเรารู้เราใครพูดอะไรมาเรามีเครื่องตัดสินไงว่า ฉันรู้ว่าเธอพูดผิด ฉันมั่นใจในตัวฉันเพราะฉันยึดตามหลักการฉันไม่ยึดตามหลัก อารมณ์ของเธอตอนนั้น
อืม
ไม่ฉันไม่ยึดตามหลักผลประโยชน์ที่เธอมีผลประโยชน์แอบแฝงมาเธอเลยพูดแบบนั้น
อืม
เข้าใจป่ะแต่พอเราอ่ะอย่างเงี้ยเช่นเนี่ยอันเนี้ยคือสวรรค์ส่งฉันมาเกิด
อืม
มันคือ self esteem
อืม
self esteem คืออะไรการการเป็นรู้จักค่าตัวเอง
รู้จักค่าตัวเอง
ใช่
อืมซึ่ง
มิดมิด
จะมีคนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่มีปัญหาเยอะเรื่องนี้มากเช่นอะไรอ่ะมีคนอ่ะอันนี้หัวข้อที่เราสอนในนี้นะคืออะไร ทำไมถึงถึงทำไมถึงชื่อว่าสวรรค์ส่งฉันมาเกิด จริงๆมันเป็นเรื่องจริง <laughs> จริงๆจนคุณเลือกมาเกิดเอง คุณรักคุณค่าที่แท้จริงของคนที่ของคนวัดจากสิ่งใด
อืม
อ่านี่คือสิ่งที่สอนคุณลักษณะของคนที่มี self esteem สูง
อืม
มีความรู้สึกค่าของตัวเองไม่ใช่หยิ่งนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หยิ่งไม่ใช่อีโก้นะไม่ใช่นะแต่ self esteem ผมบอกได้เลยคนนะจะสำเร็จเท่าที่ self esteem ของเขา
อืม
อ๋อจริง
คนสำเร็จเท่านั้นนี่เป็นหลักเอ่อเป็นงานวิจัยจาก แล้วผมเข้าใจเรื่องนี้จริงๆเพราะตอนแต่ก่อนก็คิดว่า มานั่งสังเกตไงเฮ้ยพอเราเปลี่ยนภายในว่าฉันคู่ควรกับสิ่งนั้นนะฉันได้สิ่งนั้น
อืมฮึ อืม
ผมก็เลยรู้ว่า เฮ้ยงั้นกูต้องเปลี่ยนแล้วเว้ย ฉันต้องเปลี่ยนว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จระดับโลก
อืม
ฉันคู่ควรกับของดีหมดทุกอย่างที่คนเพราะแต่ก่อนเรามองตัวเองแบบ เพื่อนเพื่อนเหมือนเพื่อนเพื่อนมันเก่งกว่าเราใคร
อืมฮึ
คนนั้นก็เก่งกว่าเราเพราะคนนั้นอย่างนี้คนคนนั้นอย่างนี้คนนั้นอย่างนี้ก็ได้ เราตัวเองด้อยค่าหมดเลยตัวเองได้ของเหลือหมดเลยได้ของเหลือจากคนอื่นหมดเลยคนเฮ้ยคนที่โมควรที่จะมีค่าเป็นแฟนสวยก็คือดาราเรามันการแบบนี้ก็ ก็ไม่เป็นไรก็อาซิมข้างบ้านเนี่ยเหมือนตาหมวยข้างบ้านอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ของเหลือจากเขาหมดเลยเราไม่มีสิทธิ์ได้ของดี แต่พอเรารู้ค่าตัวเอง พอแค่เปลี่ยนภายในแค่เนี้ย เราได้ของดี
ยอด
เข้าใจป่ะได้ของดีหมดตัวเราสามารถเรื่องเนี้ยเรื่องที่คนก้าวข้ามผ่านยากที่สุดเลยทำมาเป็นนี้ เดี๋ยวให้แมรี่พูดสักอันหนึ่งอ่ะทำไมควรปลดปล่อยอดีตที่ผ่านไปวิธีลดลดเสียงภายนอกไม่ให้กระทบคุณ วิธีจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ วิธีสอนลูกเพื่อสร้าง self-esteem สร้างความเลอค่าให้ตัวเองวิธีลบข้อผิดพลาด หรือความรู้สึกว่ามีปมด้อยเออ ความเชื่อที่คุณมีตัวเองสำคัญอย่างไรวิธีการวิธีจัดการความเชื่อเก่าๆในตัวคุณอ่า
อืม
อะไรพวกเนี้ยมีเยอะแยะ
ดีมาก
นะน่า
น่าเรียนมาก
น่าเรียนไหมพออ่านข้างหลังเนี่ยจริงๆเนี่ยโฆษณาคืออยู่ด้านหลังหรือว่าจริงๆคน
ใช่
ตอนตอนอยู่ตอนนั้นนะมันขายที่ ซี เอ็ด นะโอ้โหคนซื้อ เพราะว่าคนซื้อตรงคนคนมีสิทธิ์อ่านตรงนี้ไงเขาอ่านหยิบอ่านได้เขาเลยซื้อกันเยอะมากเลยตอนนี้พอดีเราเห็นแต่หน้าปกไงเขาอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
อืมฮึ
วันนี้อ่านให้ฟังเลย
อืม
แค่ชื่อก็ซื้อแล้ว
นะ
ใช่
นะอันเนี้ย อันนี้แมรี่สอนกับผมสอนดีมากเลย อันนี้ก็พูดไปพูดไปละอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะเรื่อง Self Esteem หรือ Limited Edition Edition ละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับนี่
ราคาดี
แล้วก็แต่ขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉัน เอออันนี้เปลี่ยนคนไปเยอะละ อ่ะโอเค อีกอันหนึ่งนี่เรื่องนี้
Oh, say no.
เรื่อง say no boundaries
Yeah.
เรื่องนี้คนไม่รู้นะ เรื่องนี้ผมจะอันนี้เดี๋ยวจะอยากจะให้ทุกคนได้เรียน จะจัดเป็นเซต อันนี้เซตซื้อสามแถมหนึ่งนี่
Wow.
ซื้อสามแถมหนึ่งอันนี้เซตอะไรนะ เซต perfect อ่าอันนี้ก็คือทำไมต้องทำไมต้องรู้จักการการปฏิเสธ
สตรีฮีโร่
สตรีฮีโร่อ่าสตรีฮีโร่แล้วแล้วเป็นสร้างตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่าเป็นฮีโร่เป็นตัวอย่าง
อ่า อืมอืม
อ่าอย่างแมรี่ อันนี้ถ้าอยากถ้าอยาก copy แมรี่อยาก copy แมรี่ซื้อเซตนี้ เพราะว่าอันนี้แมรี่ถ่ายทอดทุกเกือบทุกอย่างเลยไว้อยู่ในนี้หมด say no อ่ะยกตัวอย่าง เออยกตัวอย่างทำไมต้องมี say no say no ก็คือการปฏิเสธให้เป็น
อืม
เพราะคนส่วนใหญ่เกรงใจ
อืมอืม
เกรงใจ แล้วคีคีอันนี้สรุปมาจากหนังสือชื่อว่า boundaries boundary ของเอ่อคนเขาเป็นนักจิตวิทยาชื่อดังชื่อ
อืม
Henry Cloud ดร Henry Cloud
อืม
พูดถึงการขอบเขตไงขอบเขต คนส่วนใหญ่ไม่รู้ขอบเขตว่า
ใช่เขาเราเหตุผลที่คนไม่รู้ขอบเขตคือเขาไม่เชื่อว่าตัวเองมีค่า
ใช่
เขาก็เลยยอมทุกอย่างที่คนอื่นมาใส่ให้เขา
ใครสนใจก็วันนี้อันละ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับอันละเป็นคอร์สละคอร์สมินิคอร์สคอร์สละ สี่พันเก้าร้อย บาท เลือกตามเรื่องก็ได้นะครับ
อือฮึ
หรือจะเอาเป็นเซตไปเลยนะครับ เป็นเซตแมรี่นะครับ เซตเซตสตรีฮีโร่ เก้าพันเก้าร้อย บาท
คุ้มมาก
เออ ทั้งหมดเลย
Wow, that's a that's a good price.
เป็นเดียว เก้าพันเก้าร้อย บาทไม่เอาได้ยังไง วันนี้เป็นเป็นผลงานของแมรี่นะครับ ทั้งหมดวันนี้เราคุยเรื่องผลงานแมรี่สี่เซตนี่แปดชั่วโมงนะแปดชั่วโมง แล้วก็ถ้าใครซื้อทั้งสองเซตเลยนะสองเซตเลยเท่าไหร่นะหมื่นสองพันโอ้หนึ่งหมื่นสองพันถ้วน
Wow.
ราคาดีมาก เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ